สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจชาวศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยนำรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะ และวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับรถกระบะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นรุ่นไหนนั้นไปชมกันค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็มาพร้อมกับ Chevrolet Colorado X-Cab แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยรอบๆตัวรถและภายในของเขากันนะคะคันนี้จะสวยยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะ คันนี้นะคะตัวรถเป็นสีแดงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสีแดงสีเดิมทั้งลำเลยนะคะ สีเดิมๆทุกตารางนิ้วเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สีสวยมากนะคะ สีแดงแจ๊ดๆแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าให้มาเป็นโครเมียมนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว แอล ที โฉมใหม่หน้าใหม่แล้วนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้โบทริสีทองให้ตรงกลางสวยๆแบบนี้สำหรับไฟส่องสว่างด้านหน้าก็จะเป็น multi-reflector นะคะ เป็นไฟรมดำนะคะ ให้ สวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมความสวยที่ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ สเปคเดิมโรงงานของทางเชฟโรเลตนะคะสำหรับยางนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มแล้วนะคะ ท่านจะได้รับสไตล์ออฟโรดไปนะคะ เป็นขนาดขอบยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ขอบยางขอบ สิบหก นะคะ ดอกยางยังลึกยังแน่นอยู่เลยนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง Duramax นะคะ ก็จะมีโลโก้ที่ประตูแสดงสัญลักษณ์โลโก้ให้สวยๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยนะคะ ให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ และก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ที่หูกระจกมีมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยกสูงนะคะ แซด เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีสีดำนะคะ ที่นูนๆขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะป้องกันเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ จะได้ไม่ไปชนกับสิ่งอื่นนะคะ จะทำให้รถไม่มีรอยข่วนนะคะ ป้องกันรอยข่วนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะชมเม็ดอาร์คกันนะคะ ว่าจะเรียงตัวสวยเหมือนเดิมไหมนะคะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ แกะให้ดูจ่าๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมสอาร์คนะคะยังเรียงตัวสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถอดนะคะ warranty อีกเช่นเคยนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีก็ยังอยู่นะคะน็อตไม่มีรอยถอดนะคะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เรามาดูฝั่งแคปกันบ้างนะคะอ่ะให้ดูจะๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเมสอาร์คนะคะเรียงตัวสวยเหมือนเดิมนะคะ warranty รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถไม่มีประวัติแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันค่ะ สำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ คันนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาให้พร้อมนะคะ พร้อมไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ เป็นของสเปคเดิมโรงงานนะคะ มีตาโลโก้โคโลราโดนะคะแม็กไลเนอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สำหรับมือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถให้อย่างสวยงามนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมโลโก้ Chevrolet Colorado แอล ที นะคะ บอกรุ่นบอกตัวตนอย่างชัดเจนนะคะ พร้อมสัญลักษณ์โบท้ายสีทองให้ที่ฝากระบะแบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เนื่องด้วยเป็นตัวยกสูงนะคะ เขาก็จะมีกันชนด้านท้ายมาให้พร้อมนะคะ ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วยสองตำแหน่งด้วยกันนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยที่ภายในตัวรถกันต่อค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับภายในของคันนี้นะคะ ออปชันเนี่ยไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆแน่นอนนะคะ ไม่แพ้กับแบรนด์เจ้าตลาดแน่นอนนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วมาให้นะคะ และจะมี Navigator นำทางให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ และตรงนี้จะมีปุ่มรับสายวางสายให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีระบบความปลอดภัยมาให้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ กระจกก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะ ปรับที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ระบบ central lock อะไรต่างๆนะคะ ล็อกกระจกก็ปรับที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ อ่ะคันนี้พวงมาลัยก็จะปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะอ่ะสำหรับคอนโซลข้างในก็จะเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีเทาอ่อนนะคะ ให้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ และด้านบนก็จะมีไฟส่องแผนที่ให้สองหลอดด้วยกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะ ก็จะมีให้ปรับที่ตรงกลางคอนโซลด้านหน้าแบบนี้นะคะ ความเย็นการกระจายความเย็นนะคะ แรงลมได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ มาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ให้ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เป็นเกียร์ หก สปีด หุ้มหนังสีดำให้แบบนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำให้นะคะ สอง ช่องด้วยกันเลยนะคะ และในนี้นะคะก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ชาร์จไฟได้เลยชาร์จโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ สีดำสปอร์ตนะคะ เย็บตะเข็บได้เป็นสีขาวให้แบบนี้นะคะ มีปีกด้านข้างให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงเปิดแคปได้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาเข้าไปชมที่ห้องแคปกันค่ะ สำหรับห้องแคปนะคะคันนี้ขึ้นมานั่งรู้สึกว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะอ่าข้างหลังก็จะมีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ เป็นช่องใส่เอกสารให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับมีมาให้เลยนะคะ และเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังให้นะคะ ที่พักพิงหลังเป็นผ้าสีเทานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์กันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะคะ ว่าเจ้าของเดิมนะคะจะรักษาดีแค่ไหนนะคะ จะใหม่จะเดิมแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเทอร์โบแปรผันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ใหม่มากๆนะคะน็อตไม่มีรอยถอดนะคะ จุด Smart คิว ซี นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะคานหน้าเดิมๆนะคะ เมสอาร์คยังเรียงตัวสวยทุกตัวเลยนะคะน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดนะคะ รถไม่เคยชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ แผ่นมอกก็ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะอ่าหลังจากที่เราไปชมความสวยรอบๆตัวรถนะคะ และภายในตัวรถกันไปแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแฟนเพจคนไหนนะคะกำลังตามหารถราคาถูกๆงวดถูกๆนะคะ และได้รถยกสูงไปใช้อีกด้วยนะคะคันนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะคันนี้นะคะราคาป้ายแดงนะคะ หกแสน กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เราขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้ก็จะได้พิเศษนะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ ผ่อนปีแรกเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ต้องการรายละเอียด สามารถโทรหาน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ อยากจะสอบถามว่า ต้องใช้เอกสารอะไรนะคะ ขั้นตอนการออกรถนะคะ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะ โทรเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยกับรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆงวดถูกๆ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องพลอยนำรถใหม่ๆนะคะ มารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เผื่ออาจจะมีรถที่ ท่านกำลังตามหาอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ